เดี๋ยวมึงคลิปบอลยังไง ขึ้นแล้วทุกคน โอ้
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดนะครับผมยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาดูคลิปบังเอียดครั้งแรกนะครับผมทุกคนเนี่ยวันนี้บังเอียดจะมารีวิวว่าวตัวใหม่ของบังเอียดนะครับผมซึ่งเป็นว่าววงเดือนซึ่ง เอฟ ซี บังเอียดให้มานะครับมันสวยมากเดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูก่อน นี่ ทุกคนเป็นไง สวยสมชื่อไหมทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหมันจะบินอย่างเดียว เป็นไงบังคลิป โอ้โหอย่างหล่อครับทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะรีวิวให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง ตั้งก่อนบังแป๊บเดียว โอ้ขนาดประมาณสักร้อยสามสิบ นะบังวิบ ตัวนี้ขนาดร้อยสามสิบเดี๋ยวบังจะมาโบนด้วยเชือกเอ็น ขอดนี้ทุกคนโอเค เดี๋ยวตั้งทรงนี้ก่อนให้น้องๆดูก่อน ว่ามันจะสุดสวยขนาดไหน นี่ทุกคน นี่ มันคือว่าววงเดือน ซึ่งเป็นสูตรของ อารีมูรุย เดี๋ยวมันจะมาลองว่าวตัวนี้ ซึ่งให้บังวิทไปบนให้ ตอนนี้ก็ให้บังฟิปไปทำการ เดี๋ยวมันจะวิ่งทีเดียวเลย พร้อมยังเดี๋ยวเดี๋ยว บังฟิปใจเย็นเดี๋ยวบังฟิป เดี๋ยวบังฟิปบนยังไง ขึ้นแล้วทุกคน โอ้โหมันขึ้นดีมากทุกคน ขึ้นตรงเปี้ยเลย ไม่ธรรมดา บังเอียดบอกแล้วบังคลิปไม่เชื่อ มันขึ้นดีมาก เอาบังคลิปมาเล่นเดี๋ยวบังเอียดถ่ายให้เอา เอาให้เชือกไปย้ายเลยขดไอ้นู้นนะบังคลิปย้ายเลยขดเชือกอ่ารอยต่อนะ โอ้โหมันขึ้นดีมากทุกคน ขึ้นตรงพิงเลยเนาะ สุดยอด โอเคเดี๋ยวดูบังคลิปเล่นกันนะ โดนลมไหมแต่มันไม่ค่อยโดนลมใช่ไหมเพราะว่ามันใช้ลมแรงมากนะครับว่าวนี้ ธนูก็ดังดีมาก ดูนะครับความนิ่งของว่าวตัวนี้ ตอนนี้บังคลิปกำลังให้สายระวังมือแหกนะบังคลิป นี่ดูระดับนี่คือนี่คือเชือก
มันตีมวนด้วย
แล้วนู้คือว่าวไม่ม้วนไม่ม้วน
แต่ไม่รู้
เอาปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปเคียมหัวนั้นพอนะ ถ้าเลยนั้นนี่มันจะขาดเลยนะคลิป โอ้ขึ้นดีขึ้นดีทุกคน บังเอียดขอการันตีเลยนะครับว่าว่าวตัวนี้ขึ้นดีมากพาหัวเลยใช่ไหมคลิป โอ้โหสุดยอดเลยทุกคนบอกว่ามันสุดยอดจริงๆพาหัวเลย หนูบังเอียดได้ดูว่าไม่พาหัวได้ไงมาตกลงไหมบังเอียดเธอดู เดี๋ยวบังเอียดเธอดูปล่อยก่อน โอ้ทุกคนดูนะ นี่คือมือของบังเอียด โอเคนะให้บังเอียดถ่ายที่มือให้นะ นิ่งกึบเลยทุกคนโอ้ขึ้นดีแค่ตาย โอ้โหบังคลิปรู้สึกยังไงกับว่าวตัวนี้
ดีครับ
ถ้าบังเอียดให้บังคลิปนี่บังคลิปดีใจไหม
ดีใจ
สามพัน
ฮัลโหล
โอ้ทุกคนดูมันแทง โอ้ขึ้นดีนะเจ็ดบังเอียดเลยตัวนี้ มึงรู้ขึ้นดีไหม เอ้ยนี่ครับ เอฟ ซี บังเอียดโอ้ยเจ็บไปเกล ขึ้นดีมาก
เอาเรื่องมันตู้มาเอา
เดี๋ยวให้บังคลิปเอาลง
ลงละ
บังคลิปเอาลงเลยเดี๋ยวเราทำคลิปของบังคลิปลาวเลย ขึ้นดีไหมบังคลิปรู้สึก
หมดเลย
เอาลงยังไงก็ได้บังคลิปเอาลงสุดไหนเอาลงมันหัวเอาบังเอียดอย่าอย่าไม่ไปบังคลิปไปตรงเลยพาว่าตัวเองไปด้วย เอ้ยไม่ต้องว่ามาเลยไม่ต้องพาของก็ได้ เดี๋ยวไปเอาตัวเดียววิธีการเอาว่าวลงนะครับบังคลิปจะใช้สูตรหนีบเชือกไว้กับจักรเล แล้วก็รูดไปย้ายลงบนต้นไม้นะบังคลิปนะ เสียชื่อหมดเลยแหละ ตอนนี้บังคลิปก็ไล่ไปแล้วปากแข้งมาบังคลิป นี่ครับวิธีการเอาเชือกลงเอาว่าวลง เอาเชือกหนีบไว้จักรเลแล้วก็ไล่ไปไล่ไป ไล่ให้มันลง แต่บอกไว้ก่อนว่ามันขึ้นดีมากครับทุกคนตัวนี้บอกเลยว่า เอฟ ซี บังเอียดนี่ใจดีมากให้บังเอียดเฉยๆเลย เพราะว่าบังเอียด หล่อมาก <laughs> ทุย ตอนนี้นะครับ ผู้ช่วยของเราก็ทำการเอาว่าวลงถึงมือไหมบังคลิป ถึงมือไหมตัวนี้ถึงมือไหม น่าจะสบาย ดูครับ โอ้โหเจ๋ว ถึงมือครับทุกคนเก่งมากตบมือ เป็นไงบ้างทุกคนรู้สึกยังไงกับว่าวตัวนี้ทุกคน บังเอียดบอกเลยว่ามันสุดจัดมากๆเพราะว่า ขึ้นดีเป็นที่ยอมรับของบังเอียดเลยบังเอียด confirm ใครได้ตัวนี้ไปคือบอกว่าดีใจมากเพราะบังเอียดจะขายอยู่ที่ สามพันแปดร้อย สวยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีมากถ้าชอบไปกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ทั้งกี่ลืม subscribe แล้วพบบังเอียดได้ใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้บังเอียดขอตัวลาไปก่อนเพราะบังเอียดได้ว่าวแล้วทุกคนไอ้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ